ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนในรอบนี้เนี่ยมีดวงดาวโยกย้ายราศีนะครับ รวมถึงมีดาวเดินโคจรวิปริตร่วมด้วย จะค่อยๆไล่ทีละดวงดาวนะครับ เริ่มต้นเนี่ยตัวดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นมหาอุดเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับ ในวันพฤหัสที่สองตุลาเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที แต่อยู่ไม่นานนะครับ เดี๋ยวพอเดือนธันวาก็เดินถอยกลับ แต่เดือนนี้ย้ายเป็นอุดแน่นอน นะครับ ก็ถึงกับการพลิกเปลี่ยนร้ายกลายดี ในหลายๆราศีเช่นเดียวกัน ต่อมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นดาว พระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศี กันได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นเนี่ย ตัวดาวพระอาทิตย์ก็โคจรเป็นนิจในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาเวลาตีห้านาฬิกาสิบนาที ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่ามีที่สองดวง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยที่อยู่ราศีตุลจะโคจร ไปสู่ราศี พิจิก ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที และก็โคจรถอยกลับมาจากพิจิกสู่ตุลเนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที แน่นอนว่าดาวพระพุธเนี่ยมนแล้วก็เสริฐแล้วก็พัก เพราะว่าอยู่จากตุลไปพิจิกไม่กี่วันแล้วก็เดินถอยกลับมาตุลอีก และดาวพระอังคารเนี่ยโคจรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ดาวอังคารจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี มีพละกำลังเข้มแข็งตีโกนกับดาว พระพฤหัส เป็นคู่สมผลต่อกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ย่อมมีความดีร้ายแต่ละราศีแตกต่างกันไป แต่ในเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลการออกพรรษาอย่างไรเสียการทำบุญเรื่องของกฐินนะครับ เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเอง พุทธองค์ได้กำหนดอานิสงส์ของกฐินเป็นบุญใหญ่ เท่ากับในหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งนะครับ สิบสองเดือนเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียว หนึ่งเดือนที่ถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่หรือหนึ่งครั้ง นั่นก็คือตัวของออกพรรษาเนี่ยยาวไปจนถึงขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หรือเรียกง่ายๆว่าลอยกระทง ก็มีระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน อาจจะเดือนเศษนิดๆนะครับ ดังนั้นจุดนี้จึงเป็นบุญใหญ่ ถ้าใครมีโอกาสได้ร่วมนะครับ ผมว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นอุด แล้วคุณได้ทำบุญใหญ่ด้วย มีแนวโน้มทิศทางที่ดีกับดวงชะตาเป็นการเสริมมหามงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เททองหล่อพระฝังลูกนิมิตสร้างโบสถ์ทำกฐินอาคารสถานวิหาร แม้ในช่วงเวลานี้ อาจจะมีข่าวคราวเรื่องของศาสนาไม่ค่อยดี แต่ยังไงศรัทธาของเรานะครับ ซึ่งคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยอุบาสกอุบาสิกา ถือเป็นหนึ่งในสี่เสาหลักแห่งพระพุทธศาสนา ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นะครับ เมื่อใดก็ตามเนี่ยสี่เสาหลักนี้ยังคงมั่นคงอยู่ศาสนายังอยู่ได้ เรา ก็ไม่สนับสนุน เรื่องของข่าวข่าวที่นะครับโอเคคนประพฤติไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่สนับสนุนเขาแต่ไม่ได้แปลว่าศาสนาทั้งหมด จะต้องเสียไปดังนั้นเนี่ยยังไงอานิสงส์กฐินหรือบุญกุศลใหญ่ก็เรียกว่าเหมือนรับเป็นองค์กรดีกว่าอย่าทำกับตัวบุคคลเราถือว่าเราทำให้กับตัวองค์กรหรือตัววัดคุณนับถือวัดไหนหรือคุณนับถือที่ใดคุณจะไปตรงนั้นก็ได้ นะครับหรือเดี๋ยวนี้คุณอยากจะกระจายก็ได้เช่นสมมติผมมีหนึ่งร้อยบาท ผมทำบุญสิบวัดวัดละสิบบาทก็ได้ไม่ต้องทำวัดเดียวหนึ่งร้อยก็ได้ก็กระจายกระจายกันไปสิบบาทแรกทำในเรื่องของนะครับเช่นกฐินพระป่วยอีกสิบบาทต่อมาทำฝังลูกนิมิตอีกสิบบาทต่อมาทำเรื่องของการสร้างศาสนสถานวิหารโบสถ์เจดีย์พระประธานเมรุเผาศพต่างๆซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแนะนำในการพลิกดวงชะตาในโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายราศีนะครับอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมในคลิปต่อไปนะครับสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยว่าแต่ละราศีมีดีมีร้ายประการใดกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกแม้ที่ผ่านมาเนี่ยพฤหัสอยู่มุมมรณะโอกาสเสียผู้หลักผู้ใหญ่เงินทองรั่วไหลเรียนหนังสือมีปัญหาติดติดขัดขัดเพราะพฤหัสเป็นมิถุบาทมันพังมันจุ้งมันเจ๊ง ที่ผ่านมาอะไรเออะไรขี้หมูลาขี้หมาแห้งพฤหัสเสีย พิจิกไว้ก่อน แต่รอบนี้ไม่ใช่คนงงเฮ้ยพฤหัสมันพลิกโผล่เฮ้ยจับพลัดจับผลูเป็นม้ามืดตัวเก่งได้ยังไงวะเกิดโอกาสชัยชนะเงินทองเข้าแบบงงๆเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเก้ากับดวงชะตา นะครับจริงๆในหลักเขาจะบังคับอังคารกับราหูที่เป็นอุดมเกณฑ์ กฎเกณฑ์พิเศษสำหรับพิจิกแต่พฤหัสอยู่มุมที่เก้าแบบนี้คุณได้กฎเกณฑ์หนึ่งเขาเรียกธรรมเกณฑ์วิชาความรู้ของคุณจะส่งผลสำเร็จเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์จะประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้คุณจะรู้เคล็ดลับความเป็นจริงสิ่งไหนที่สงสัยจะได้รับการแก้ไขกระจ่างแบบทะลุทะลวง เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงได้เจอคนที่รู้แจ้งเห็นจริงเข้ามาให้ความช่วยเหลือแนะนำของคุณไปจะรู้สึกโอ้โห คุณได้วิชาเนี่ยเป็นทรัพย์เนี่ยมันตามติดตัวไปจนตายอยู่ที่ไหนก็ตามคุณไปตลอดเวลาเนี่ยอย่างนี้กับได้ของดีของพิเศษไปเงินทองของคุณโปรเจกต์โครงการลูกหลานอยู่ภพสุภะเป็นมหาอุดโอ้โหเงินทองเข้ามหาศาลรายได้ได้โชคลาภจากแดนไกล ลูกหลานจากเดิมที่ผ่านมาไม่เคยไปงานบุญเผลอๆไปงานบุญพ่อวันนี้งานกฐินไปกันแม่วันนี้งานกฐินช่วยกันไปหรือพาลูกหลานจูงกันไปยังได้เลยนะครับจริงๆแล้วถ้าไม่ติดว่าเป็นช่วงออกพรรษานะของตุลานะดาวแบบนี้ส่วนใหญ่ลูกหลานบวช มีแนวโน้มด้วยนั่นก็แปลว่าปีหน้า ดาวพฤหัสจะมาแบบนี้อีกรอบนึงมีโอกาสที่ลูกหลานคุณจะบวชจากเดิมที่ดูแล้วไม่มีแนวโน้มมันจะบวชเลยอาจารย์ยี่สิบกว่าแล้วเผลอๆปีหน้าพฤหัสได้ตำแหน่งนี้ใหม่เผลอๆมันอาสาเดินมาบอกพ่อแม่ผมจะบวชให้ตามไปเล่นไปชื่นอกชื่นใจเลยนะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือถ้าเกิดที่ผ่านมาลูกน้องบริวารไม่ค่อยดีเปิดรับสมัครใหม่รอบนี้คุณได้มือซ้ายมือขวา ดีกว่าเดิมจากเดิมสมัคร ผู้ช่วย เลขากลับกลายเป็นมือซ้ายมือขวาคนสำคัญแทนพัฒนาเข้าไปอีกนี่ไปอย่างนั้นเลยนะครับ พลิกพังพลิกผาเงินทองถือว่าดีโชคลาภดีพุ่งเลยนะครับจากเรียนหนังสือติดติดขัดขัดงงไม่เข้าใจรอบนี้สอบผ่านเฉยไอที่อ่านเนี่ยออกสอบทะลุทะลวงโอ้ดวงดาวย้ายทีแทบจะยิ้มแย้มแจ่มใส นี่นะครับหรือบางคนเนี่ย เป็นผู้นำครอบครัวพอดาวนี้มาปุ๊บโอ้จากเดิมบ้านทรุดบ้านโทรม ไม่มีงบประมาณรอบนี้โอ้โหให้งบเงินดีรีบปรับปรุงต่อเติมบ้านให้หรูหราอลังการสดใหม่ขึ้นกว่าเดิมเสริมบารมีฮวงจงฮวงจุ้ยเข้าไปอีกมีแนวโน้มได้อย่างนั้นนะครับ ประการต่อมาเนี่ยเรื่องของหุ้นส่วนสัญญาในช่วงเวลานี้เป็นยังไงโอ้โหครึ่งเดือนหลังหลังจากวันเสาร์ที่สิบเอ็ดตุลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีไปเขาบอกว่าเรื่องของหุ้นส่วนสัญญามีโอกาสจะเข้าท่าเข้าทีชวนคุณเซ็นสัญญาลงนามให้เกิดลาภทำผลประโยชน์ร่วมกันจอยเวนเจอร์ด้วยกันก็ได้นะครับหรือเป็น partner หุ้นส่วนรวมกันช่วยกันทำธุรกิจ จะเกิดผลเกิดเงินเกิดทองเกิดลาภหรือใครก็ตามที่เป็นคนที่มีความรักหรือกำลังโสดอยู่กำลังหาความรักจะมีคนเข้ามาประสบพบเจอให้ความช่วยเหลือและมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเป็นคนรักในวันข้างหน้าได้เป็นอย่างดีเขาบอกมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ก็ขอให้ค่อยๆคิดค่อยๆอ่าน ตัวดวงดาวในเดือนนี้เขาอยู่มุมทิศทางที่ดีค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบก็ได้ไอ้เรื่องของความรักแต่ถามว่าเดือนนี้ดีไหมเอาเป็นเดือนเดือนไปเดือนนี้ความรักดีจริงต้องยอมรับนะครับ ถือว่าดีใช้ได้เลยแหละในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรื่องของหน้าที่การงานละอาจารย์ถ้าเดือนนี้ใครก็ตามทำงานนะครับในเรื่องของการมีเงินมีทองไปเทคโอเวอร์เขาไปทำงานตรวจสอบ คิว ซี นี่พวกนี้ผมว่างานคุณรุ่งพุ่งแรงดีกว่าใครคนอื่นบอกทำแล้วไม่ดีทำคุณทำไปหรือทำแบบพวก ที่เขารับหรือถอนอาคารนะครับหรือทำขยะรีไซเคิลชั่งกิโลขายไอ้อย่างเงี้ย พลิกพุ่งทะลุทะลวงยอดแบบงงๆเลยนะจะขายได้เดือนละแสนเผลอๆเดือนนี้ขายยอดเฉยๆล้านหนึ่งงงเลยเฮ้ยมายังไงวะเนี่ยเป็นอย่างนั้นไปนะทำเป็นเล่นไปมีโอกาสแนวโน้มทิศทางถามว่าดีขนาดนั้นเลยอาจารย์เออจากประสบการณ์ผมว่าดีขนาดนั้นนะ แนวโน้มดีขนาดนั้นเลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมีแนะนำสถานที่ไหมเพราะช่วงนี้ทำบุญกระทงกฐินเยอะช่วงนี้ยาวจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองอันนี้สองกฐินถ้าผมไปทำบุญทำทานคุณจะทำอะไรเออคุณขอเรื่องหุ้นส่วนสัญญาถ้าเกิดลัคนาพิจิกช่วงนี้นะตัวดาวพฤหัสดาวอื่นทำบุญแบบนี้ ที่เด่นที่สุดอ่ะก็ขอเรื่องถ้าเกิดโสดอยู่ก็ขอเรื่องความรักได้แต่ถ้าเกิดคนที่ เลยช่วงวัยนั้นไปแล้วให้คุณขอเรื่องของให้หุ้นส่วนสัญญานะครับ ได้คนที่ดีเข้ามาไม่หลอกลวงกันหรือ ใครก็ตามที่มีคดีความ คุณขอเรื่องคดีความโอกาสชนะคดีค่อนข้างสูง หรือบางทีรู้แล้วว่าว่าแพ้คดีแทนที่จะปรับล้านหนึ่งเผลอๆไปมาเขาปรับแค่สามหมื่นลดลงไปฮวบนี่ก็ถือว่าได้โชคลาภแล้วเหมือนกันนะ ลดไปเจ็ดแปดหมื่นนี่จะไปอย่างนั้นขอเรื่องลักษณะพวกนี้มีแนวโน้มจะช่วยในดวงชะตาคุณมากกว่าเรื่องอื่น สำหรับชาวลัคนาราศี พิจิกมันส่งผลตามตำแหน่งดวงดาวจังหวะจับโคนไปแบบนั้นนะครับอันนี้เป็นตัวของบทสรุปท่านที่เกิดในลัคนาราศี พิจิกในเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับ ให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ อาจารย์พระพุทธพยากรณ์ อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆ จะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับ พื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกัน ที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับ บรมครูต่างๆ จะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับ เพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ